แรงงานต่างด้าวเนี่ยพรบคุ้มครองไหมคลิปนี้มีคำตอบครับ ลูกน้องแรงงานต่างด้าวขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเกิดอุบัติเหตุรถล้มพรบเนี่ยคุ้มครองนะครับใช้สิทธิ์ค่ารักษาเบิกได้ครับเอกสารที่ใช้ก็คือ 1. บัตรประชาชนพาสปอร์ตหรือบัตรชมพูของเขา 2. สำเนารถที่เกิดอุบัติเหตุ 3. สำเนากรมธรรม์พรบของรถที่เกิดอุบัติเหตุคันนี้ 4. ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลตามจริง ย้ำนะครับว่าตามจริง ผู้ขับขี่เนี่ยถือว่าเป็นผู้ประมาทเบิกตามจริงได้สูงสุด 30,000 บาท ส่วนคนซ้อนหรือคนอื่นๆนะครับที่ประสบภัยในครั้งนี้ เบิกได้สูงสุด 80,000 บาทตามจริงนะครับ และ 5. ใบแจ้งความบันทึกประจำวันของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ รู้ไว้นะครับจะได้ไม่เสียเปรียบ ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ช่วยกันแชร์ออกไป